เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนระอุในโซเชียลขึ้นมาทันทีเลยนะครับสำหรับพิธีกรหนุ่มชื่อดังนะครับอย่างหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรที่ได้เชิญดาราสาวแล้วก็คุณแม่ลูกหนึ่งอย่างสาวปุ้มปุ้ย พรรณทิพานะครับมาเป็นแขกรับเชิญและได้เปิดบ้านหรูของเธอเกือบ 30 ล้านบาท รวมถึงได้พูดคุยอัปเดตเรื่องราวในชีวิตต่างๆ ในคลิปล่าสุดนะครับที่มีชื่อว่าเปิดบ้านเปิดรถปุ้มปุ้ยกว่า 30 ล้าน แฉนิกกี้เคยจีบ ในช่อง YouTube ของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรนะครับซึ่งในคลิปดังกล่าวเนี่ยก็ได้ถูกชาวเน็ตนะครับขุดบางช่วงบางตอนออกมา วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยทีเดียว ถึงคำถามนะครับที่หนุ่มนิกกี้นั้นได้ใช้ถามสาวปุ้มปุ้ยนะครับกลางรายการ งานนี้นะครับทำเอาชาวเน็ตเนี่ยเห็นแล้วต่างเดือดกันทั้งโซเชียลเลยทีเดียว เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับทำเอาโดนถล่มเละกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับพิธีกรหนุ่มชื่อดังอย่างหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรนะครับที่ในคลิปล่าสุดนะครับเจ้าตัวก็ได้เชิญดาราสาวนะครับอย่างสาวปุ้มปุ้ย พรรณทิพานะครับมาเป็นแขกรับเชิญและได้เปิดบ้านหรูของเธอนะครับเกือบ 30 ล้านบาท โดยในบางช่วงบางตอนนะครับของคลิปก็ได้กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยทัวร์ลงยับเลยทีเดียว หลังจากที่หนุ่มนิกกี้นะครับได้ถามสาวปุ้มปุ้ยนะครับถึงเรื่องของความเจ้าชู้นะครับของสามีนะครับอย่างหนุ่มกวินดูวาน โดยในช่วงดังกล่าวนะครับหนุ่มนิกกี้ได้ถามสาวปุ้มปุ้ยไปว่า ถ้ากวินไปเตาะผู้หญิงเหมือนผมนี่โกรธไหม ซึ่งทางด้านของสาวปุ้มปุ้ยนะครับก็ได้ตอบกลับไปว่า กวินไม่เตาะนะสิ กวินเขาไม่เลวเหมือนนิกกี้หรอก ซึ่งทางด้านหนุ่มนิกกี้นะครับก็ได้ตอบกลับว่า ไม่กวินก็ต้องมีเวลาไปร้องเพลงตามผับ ซึ่งสาวปุ้มปุ้ยนะครับก็บอกว่าไม่มีไม่มี แต่หนุ่มนิกกี้นะครับก็บอกว่ามันก็ต้องมีผู้ชายอ่ะ และสาวปุ้มปุ้ยนะครับก็ได้ตอบไปว่า ถ้ามันมีมันก็ต้องหลุดออกมาแบบคุณแล้วข่าวมันก็ต้องมี ซึ่งหนุ่มนิกกี้นะครับก็บอกว่าไม่ใช่ ผมทำหน้ากล้อง ชีวิตจริงผมไม่ทำแต่กวินไปร้องเพลง หลังกล้องก็ต้องมีเตาะมีอะไรบ้าง ซึ่งสาวปุ้มปุ้ยนะครับก็ยืนยันว่าไม่มีไม่มีจริง ๆ แต่หนุ่มนิกกี้นะครับก็บอกว่ามีข้อห้ามอะไรบ้าง เช็ค DM บ้างไหมสาวปุ้มปุ้ยครับก็ได้บอกว่าไม่เดี๋ยวเปิดแชทให้ดูเลย มันไปพม่ามา 2 วันแล้ว ไม่ได้คุยกันเลย ปล่อยไปทำซึ่งหนุ่มนิกกี้นะครับก็ได้บอกอีกว่า โอ้โห 2 วัน ผู้ชายเขาพิ้วแล้วนะ โห แฟนในฝันเลยแบบนี้ ถ้าผมเจอแบบนี้ผมพิ้วเลยแหละ งานนี้นะครับหลังจากที่คลิปดังกล่าวได้ถูก on air ออกไปนะครับก็เล่นทำเอาชาวเน็ตหลายคน ต่างไม่พอใจกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว โดยชาวเน็ตหลายคนนะครับต่างมองว่าหนุ่มนิกกี้ไม่ให้เกียรติทั้งสาวปุ้มปุ้ยและก็หนุ่มกวินนะครับที่เป็นแขกรับเชิญแล้วก็แต่งงานมีลูกด้วยกันแล้ว แถมยังจี้ถามไม่เลิกอีกเหมือนชงให้สามีเขานอกใจจริง ๆ แล้วก็เหมือนจะทำให้เขาบ้านแตกอีกด้วย รวมถึงบางรายนะครับยังได้บอกอีกว่า อย่าเอานิสัยตัวเองมาตัดสินคนอื่นว่าเป็นเหมือนตัวเองดีกว่า